ครับ สวัสดีครับ วันนี้บ้านน้อยสีฟ้าจะมา ชมบ้าน แล้วก็เดี๋ยว เราจะเก็บสมุนไพร ไปต้มกินกัน อันนี้ ตะขบนะครับ ตะขบไปขุดมาจากในป่าเนี่ย หน้าฝนมันก็จะชุ่มฉ่ำชุ่มฉ่ำหน่อย มีนกมีอะไร เดี๋ยวเรามาดูสมุนไพรตัวที่ว่ากันครับ ช่วงหน้าฝนก็ต้อง ระวังหน่อยครับ เพราะว่าที่ของเรามันยื่นเข้ามาในทุ่งนา ข้างๆก็จะเป็นป่าข้าวโพด หน้าฝนชื้นๆเขาจะ มีพวกงูเงี้ยวเขี้ยวขออะไรพวกนี้ ค่อนข้างเยอะ เขาจะหนีน้ำเข้ามาหลบฝนหลบอะไร เดี๋ยวมาดูสมุนไพรที่ว่า ผมจะพา ทำกินก็วันนี้ ก็เป็นอันนี้ฮะ เป็นลูกใต้ใบ เห็นปะ ลูกใต้ใบนี่มันจะช่วยเกี่ยวกับเรื่องการขับปัสสาวะ ถอนพิษไข้ก็ได้มั้งรู้สึกว่านะ เกี่ยวกับเรื่อง ตับฮะ เกี่ยวกับเรื่องตับเรื่องอะไร อวัยวะภายในอ่ะ เนี่ยเราก็ เด็ดๆไป พอได้สักหน่อยหนึ่งนี่แหละ ประมาณแค่นี้ นี่ก็พอละ ต้มสักกาหนึ่ง เนี่ยมันจะลกๆ เพราะว่ามันเป็นช่วง ฤดูฝนเนาะ มันจะรกๆหน่อยเราก็ ไม่รู้เขาแอบอยู่ตรงไหนมั่งเราก็ต้องระวังเอาเวลาเดินต้องค่อยๆ อยู่ในนี้หรือเปล่าก็ไม่รู้ <laughs> ก็ต้องอยู่ให้ได้ครับพึ่งพาอาศัยกัน ไม่อยากทำร้ายใครครับแต่ว่า เราก็พยายามจะไล่เขาไปก่อน ก็มี ทั้งผักทั้งหญ้านะครับ เต็มไปหมดเลย ช่วงนี้ยัง บุกอะไรไม่ค่อยได้ ยังไม่ค่อยกล้าเข้า นี่ <coughs> เพาะมะละกอแล้วก็เอาลงไว้หลายต้นอยู่ ไม่รู้จะ น่าจะรอดอยู่มั้ง เดี๋ยวเรามาต้มอันนี้กัน ยุงก็เยอะ เนี่ยกระเจี๊ยบไม่อยู่หลายวันนะกระเจี๊ยบแก่มาเลยกินไม่ได้แล้วแข็ง อ่ะเดี๋ยวมาต้มอันนี้กัน ได้มาก็มาล้างก่อนนะครับ ล้างทำความสะอาด เยอะๆ จะมีพวกแมลงตัวน้อยๆน้อยๆเกาะอยู่ เราจะไม่ทันสังเกต ล้างน้ำเยอะๆเสร็จแล้วก็มา พับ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  ใส่เข้าไปใน ของผมจะใช้เป็นหม้อสนามน้อยๆอย่างนี้นะครับ ประมาณได้ ประมาณ1 กาพอดี แล้วแต่ใครมีภาชนะอะไรใส่ก็ได้นะครับ แล้วก็เอาไปต้ม เนี่ยครับผมก็ไม่จับเวลาหรอกครับ ก็ต้ม เราเห็นว่ามันเดือด สักพักหนึ่งอะฮะให้น้ำมันงวดลงไปหน่อยหนึ่ง สีเขียวๆมันเริ่มออกแล้วก็พอละ ไม่มีสูตรตายตัวอะไร เดี๋ยวเรามาดูตอนเสร็จกัน นี่ครับเริ่มเดือดแล้ว หม้อมันเล็ก ผมไม่อยากเอาหม้อ มาใช้รวมกันนะ เดี๋ยวรสของไอตัวสมุนไพรเนี่ยมันจะไปติดอยู่กับหม้อทำกับข้าวมันจะไม่อร่อย เนี่ยครับ เดือดเงี้ย แล้วก็เดี๋ยวอีกสักพักหนึ่ง ให้น้ำมันเริ่มออกสีเขียวๆ ก็ใช้ได้แล้ว ใช้ได้เปล่าไม่รู้นะ แต่ผมพอแล้ว ผมไม่มีทฤษฎีครับ ผม เอาตามที่ผมเห็น เดี๋ยวมาดูกันอีกทีหนึ่ง ต้มอีกแป๊บหนึ่ง เนี่ยนะครับ เนี่ยน้ำมันจะเริ่มออก สีเขียวๆแล้ว กล้องมันไม่โฟกัส เนี่ยเห็นไหมมันจะออกเขียวๆแล้ว จริงให้น้ำมันงวดกว่านี้อีกหน่อยก็ได้ หรือจะเอาแค่นี้ก็ได้ สังเกตดูจากพวกใบ ของไอ้ต้นลูกใต้ใบก็ได้ครับมันจะ สีมันจะเปลี่ยน ประมาณนี้ครับ เอาละ ที่ผมต้มกินนี่ก็ มันมีที่มาครับ คือ เมื่อ 2-3 ปีก่อนนะฮะน้องที่ทำงาน เขาทักว่าทำไมตาผมเหลืองจังเลย เป็นอะไรหรือเปล่า ก็เลยมาเล่าให้แม่บ้านฟัง ว่ามีคนทักแบบนี้ แม่บ้านเขาก็เลย จัดให้เลย เขาไปซื้อ ลูกใต้ใบแบบที่มันเป็น ซองชงนะครับ เหมือนเป็นชามาให้ชงให้กิน พวกนี้มันต้องใช้เวลา นิดนึงนะครับ เพราะว่า มันเป็นสมุนไพรมันจะเห็นผลค่อนข้างช้า แต่ผม กินอยู่2 ปีฮะ ปีหรือ2 ปีเนี่ย อาการตาเหลืองมันก็ ค่อยๆดีขึ้นนะครับ นี่ครับ สมุนไพร บางคนก็ไม่รู้ว่ามันเป็นต้นหญ้านะครับ นี่ สีมันจะออกประมาณนี้ ไม่โฟกัสกล้อง ประมาณนี้นะครับ ส่วนเรื่องรสชาติ ต้องลองครับ ต้องลองครับ รับรองว่า ไม่ลืมแน่นอน ก็ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับ มีประโยชน์บ้าง ไม่มีประโยชน์บ้างก็ทนชมหน่อยนะครับ <laughs> ช่วยกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ให้มั่งนะครับ เพื่อเป็นขวัญและกำลังใจ อันนี้ก็จะเป็น อันนี้ก็เป็นหนานเฉาเว่ยนะครับ แต่ผมยังไม่ได้กินที ป่าช้าเหงา ต้นสูงท่วมหัวแล้ว ไว้เดี๋ยวมีอะไรอัปเดตใหม่ๆ เดี๋ยวจะเอามาลงให้ดูครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ